ในคลิปนี้ผมนะผมจะมาแปลงร่างเป็นชาวเดอร์จากการ์ตูนเรื่องชาวเดอร์ผมนะ
ใจผมสลายฮะมุง หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย
ก็คือไอชาวเดอร์เนี่ยมันเหมือนเป็นหนูหรือว่ากระต่ายหรือตัวสักอย่างนะทุกคนนะเป็นตัวม่วงๆทุกคนซึ่งแบบมันกินเยอะมากๆนะทุกคนนะก็ในคลิปนี้ผมนะผมจะมาช่วยพี่หวานนะครับผมนั้นด้วยการแบบว่ามันก็ไม่เชิงช่วยหรอกทุกคนก็แบบอารมณ์แบบเหมือนมากินของกินของเขาอ่ะเหมือนมาแย่งของกินนะทุกคนนะก็ ขอคนละไลค์แล้วไปดูคลิปกันนะครับ Let's go bro
โอ เคต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยาฮู
ยาฮู
ซึ่งเราไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้ประมาณ ก็หลายคลิปอยู่นะคะทุกคนซึ่งเราไม่ได้ทำมาก็เลยแบบว่า
หลายอาทิตย์อยู่นะทุกคนผมไม่ได้ทำช่วยแกล้งมาแบบ
อาจจะเก้ๆกังๆหน่อยคือวันนี้นะคะทุกคนเรามาใน
1-2 อาทิตย์นะทุกคน
mod ของการ์ตูนนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งการ์ตูนที่เราพูดถึงนี่จะเป็นการ์ตูนของช่องทางไหนอันนี้ก็
การ์ตู น ตอนนี้นะครับผมมาแปลงร่างเป็นแบบใจผมแตกสลายเลยครับมุงนะครับตอนนี้ผมเป็นชาวเดอร์นะครับ
ต้องมาสุ่มกันเอานะคะทุกคน แล้วก็จะเจอตัวดีหรือว่าตัวร้ายก็ต้องมาสุ่มกันเช่นเคยนะคะทุกคน
ชาวเดอร์ที่เป็นคนอีสานนะทุกคนผมเป็นชาวเดอร์นะครับ
ซึ่งวันนี้มาเอาชีวิตรอดคนเดียวแบบเหงาๆเปลี่ยวๆเปล่าเปลี่ยวหัวใจเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็
เดี๋ยวผมขอล่องหนก่อนละกัน โอ้ย เอ้ยนี่ไงล่องหนกันคือ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร
ก็นะครับชาวเดอร์ช่วงนี้ก็เป็นกระแสนะผมนะทุกคนก็เป็นแบบ
โอ้เฮ้ย มีเหมือน
เป็นกระแสแบบใน TikTok ทุกคนก็คือแบบมันเป็นคำคำหนึ่งนะที่ชาเดอร์มันพูดว่า
ปราสาทไม่ใช่ปราสาท หอคอยแบบซากปรักหักพังอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีของหรือเปล่า
ใจผมแตกสลายเลยฮะมุง
แล้วเราก็จะไปหาแบบว่าของกงของกินนะจะขึ้นไม่ได้
ก็ชาเดอร์เป็นตัวที่ชอบกินนะครับทุกคน
ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะหรือว่า
คือชาเดอร์
แล้วว่าจะขึ้นอันนี้ยังไงเนี่ยมันเป็นประตูอันเนี้ย
เป็นไอ้อ้วนที่แบบชอบกินมากแบบกินทุกอย่างทุกคนแบบจะต้มจะผัดหรือจะทอดก็มีอะไรเงี้ย
อ้าว เอาว่าต้องไปอ้อ ไม่ได้วะหว่าต้องไปทางเอ้ยเฮ้ย
ทาง เข้าไปเลย
หรือว่าจะเป็นหอคอยผีสิงไหมเนี่ยทุกคนทำไมมันทุบให้อ้าวมันทุบแต่ทำไมตรงนี้มันติดมาด้วยวะอ๋อ
<laughs> ต้องเข้าทางประต
จะไปยังูไงเนี่ย
ต้องเข้าทางประต
ไปยังไงเนี่ยู
เฮ้ยมันไม่เห็นประตูหรอวะ
ตรง อ๋อนี่ไงตรงนี้ฮึบ อ๋อโอเคแล้วก็ขึ้นไปทุกคน
มันต้องเข้าทางประตูเว้ยมันจะได้โดนกับดักตรงนี้ไงแล้วมันก็จะระเบิด
หวังว่าที่ต้องมีผีสิงแน่ๆเลยอะเฮ้ยเสียงอะไร อุ้ย
โอ้
โอ้
โหไม่นะ
โอ้ my god ระเบิด
หวานไม่เข้า
เดี๋ยวเราเอ้ยเมื่อกี้มันเห็นเหมือนมันเปิดด้วยอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
ทางกับดักเฉย คลิปนี้ก็เป็นคลิปช่วยนะครับทุกคน
อันนี้เอามาทำไมเนี่ยเฮ้ยมีดาบทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมไปล่าเป็นอีกแบบนึงแล้วกันโอ้เหล็กมากเหล็กมาก
เดี๋ยวเราลงไปเอากล่องข้างล่างดีกว่าเมื่อกี้เห็นมันเปิดว่าต้องมีผีสิงแน่ๆเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็แค่ผีสิงเราไม่กลัวหรอก
ผีสิง นี่ดันดันดัน
เฮ้ยใครมาดัน
นี่ผีสิงผีสิง
ใคร โอ้ my god อุ้ยทุกคนเปิดกล่องไม่หยุดเลยอ่ะทั้งมาดันแล้วก็
เฮ้ยมีอะไรด้วยแฮะ
มาเปิดกล่องตะดื้อตะดื้อตะดื้อให้ฟังอยู่น่ะ
มีคาถาวิเศษด้วยนะครับทุกคน
น่ากลัวน่ากลัวไม่เป็นไรทุกคนมาดูซิเราได้อะไรบ้าง
โยนทิ้งแล้วกัน ก็ชาเดอร์ชอบกินนะครับผมว่าคลิปนี้ผมจะช่วยด้วยการ
ได้ดาบ อะไร Ancient Norse แล้วก็อะไร
อารมณ์แบบว่ามาเจอหวานแล้วก็นี่มันตัวอะไรน่ะแดงๆอยากกินจังเลย
Estro หรืออะไรสักอย่างเลยนะทุกคน ซึ่ง
เฮ้ยมีน้องเม่นด้วยเดี๋ยวชาเดอร์จะกินเม่นทุก คนเดี๋ยวชาเดอร์จะกินทุกอย่างทุกคน
Attack Speed แล้วก็ Damage เท่ากันนะคะทุกคนมี 1.6 แล้วก็ 6 เหมือนกัน
นี่ผมให้
แต่เราต้องการอาหารมากๆในตอนนี้ซึ่ง
ของ ผมจะให้ของให้หวานผมจะเอาอาหารให้หวานเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมอาหารก่อนแล้วกัน
อาหารอยู่หนใด อันนี้มีเชอรี่อันนี้ยังไม่มีลูกกิน
นี่เดี๋ยวผมจะเตรียมอาหารให้หวานก่อนนะครับก็คือจะเตรียมให้เยอะเลย
นี่ก็เก็บ ชึบ โอเค
แล้วชาเดอร์ก็จะขอกินให้หมดเลยนะครับเพราะชาเดอร์แบบเป็น
ชึบ แล้วก็ หมดหรือยังอันนี้
ไอเด็กอ้วนที่ชอบกินมาก
เก็บ
ผมลองดูก่อนว่าชาเดอร์ชอบกินอะไรนะครับชาเดอร์มันชอบกินอะไรวะทุกคน
กินก่อน ซึ่งวันนี้ทุกคนเราจะมาทำอะไรกันดีนะ
มันชอบกินขนมนะชาเดอร์ชาเดอร์ชอบกินขนมมากนะครับ
หรือว่าจะ เจ็บ
ชาเดอร์ชอบกินทุกอย่างชาเดอร์กินได้อีกกินได้อีกนี่
หรือว่าเราจะออกตามหาแบบว่า
กินแซลมอนแล้วกันชาเดอร์
เขาเรียกอะไรอะ
แล้วก็นี่องุ่นมันมีตอนนึงอะเป็นตอนไข่อะมันกินไข่ระเบิดนะทุกคน
และเห็ดมานี่ หรือจะออกตามหาแบบว่าพวก ปราสาทอะไรงี้หรอหาของอะไรเงี้ยหาของว่าแต่พวกการ์ตูนนี่ส่วนมากมันต้องอยู่ในไหนวะถ้าอยู่ในเกมเนี่ยถ้าอยู่โอ้โหอาหารหมด
เชอร์รี่ นี่เชอร์รี่ อยู่ในใจไงจ๊ะอยู่ในใจไงจ๊ะ
ถ้าเป็นในการ์ตูนมันก็ต้องแบบมีที่ที่มันประจำอยู่แล้วใช่ไหมแต่ในนี้มันจะหายังไงวะให้มันเจอเนี่ย
อยู่ในใจไงจ๊ะ
หรือเราต้องรอมันมาหาเราเองหรือว่าต้องเป็นงั้น
เอ้ยรอแป๊บนึงไม่ได้เลยไงเรากำลังแบบ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่การ์ตูนทุกคนคืออาหารของเรา
ทำอาหารกินอยู่ นี่มีโอมงโอมากาเสะอะไรเยอะแยะเลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง คือโอเคได้มาแค่ 2อันแต่มันยังไม่พออ่ะทุกคน
น่าจะพอนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราพากล่องบินไปเลยแล้วกัน
มันต้องเยอะกว่านี้
นี่
เยอะกว่านี้อาหารอันนี้คืออะไรอันนี้หญ้าไม่เอา
นี่เห็นกล่องแล้วนะครับ
อยากได้อาหารอุ้ยเสียงซอมบี้
ผมเก็บโหมด3 ดีกว่าทุกคนผมขอเก็บโหมด3 นะ
ต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอ่ะ ตอนนี้เสียงมันแบบใกล้แบบใกล้มากชึบ
ผมจะบินไปหาหวานแป๊บนึง
โอเค
ว่าแต่หวานมันอยู่ไหนวะ
หาอาหารไม่แต่เชอรี่เหรอวะนี่เค แล้วก็เอาตัวนี้ด้วย
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ตัวนี้ด้วย
นี่ผมเจอหวานแล้วครับทุกคน
มี กบตายตรงนี้ทุกคนกบเราสามารถกินได้ไหมอ่ะเหมือนว่าไม่น่าได้นะแต่มันก็เป็นเนื้อเหมือนกันเฮ้ย
เกมโหมดครีเอทีฟ ชาเดอร์กินได้อีกกินได้อีกชาเดอร์กิน <laughs> นี่กล่องเงียน
อุ้ยกล่องอุ้ยกล่องอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนเห็นไหม เฮ้ย มันคือกล่องที่ขยับเองได้ เฮ้ย
ตุ่ม
โอ้มาอยู่ตรงนี้มันไหนเอ้ยเหมือนกล่องมันคายขากบออกมาเลยหู
เนี่ยมีอาหารเยอะมากนะครับทุกคน
ทุกคนอาหารเยอะมาก มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้เยอะมากแต่ว่าเก็บไปก่อนเลยกันทุกคน
นี่มีสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่
เฮ้ยอะไรตกลงมาหรือว่าคลิปอะ
คือน้ำหวานก็เป็นคนน่ารักนะครับผมขอจุ๊บน้ำหวานกัน
เมื่อกี้อะไรตกลงมาวะไม่ได้ดูอะ เมื่อกี้ creeper เหรอ
ผมเป็นคนรักแฟนมากทุกคน
อะไรมาดันอีกแล้ววะทุกคน
จุ๊บ ถ้าจะกินแกงำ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 ถ้าจะกินแกงำงำงำ
หวานรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างแถวนี้อะ เฮ้ย นี่ทุกคนหวานวางแป้นพิมพ์มานะแต่แบบ
ไม่มีแล้วหน่อยอย่ามั่วดิ
เหมือนมีอะไรมาดันอะ
เดี๋ยวผมจะเป็นชาร์เดอร์ที่ใส่หน้ากากแล้วกันเดี๋ยวผมไปไล่ชาร์เดอร์เลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่ไปไล่เป็นชาร์เดอร์เลยดีกว่าจึ๊บ
เฮ้ย หรือจะเป็นกล่องมีชีวิต แต่ว่าเราเอาเครื่องในตับไตไส้พุงมันมาแล้วดิ
แล้วก็กินนม
ไม่เป็นไรหรอกมัน
ก็ชาร์เดอร์ผมเขียนชาร์เดอร์เป็นชาวเดอร์นะเป็นแบบเป็นชาวเดอร์คนอีสานทุกคนนี่ผมจะใส่เอาใส่ทำไมวะ
มาจอดอยู่ข้างๆเราก็แปลว่ามันต้องการให้เรากิน ก็ไม่เป็นไรทุกคน อร่อยแน่ๆเลยเพียงแค่เปิดกล่อง
ใส่แล้วไม่ได้ช่วยเลย ผมไล่ตามหวานด้วยกันนะทุกคน
ก็มีขนมกินเอ้ยอะไรอยู่ข้างหลัง
หวานเห็นแล้ว
เฮ้ย
ไม่นะหวานเห็นแล้ว
อะไรอะตัวสีม่วงๆตัวอะไรอะ
นี่ชาร์เดอร์
ชาวเดอร์ชาวเดอร์เหรออุ้ยเขากำลังฆ่าหมูชาวเดอร์นายทำโอ้นายจะฆ่าหมูทำไมโอ้ยชาวเดอร์ใจเย็นนะเรานายวางดาบลงก่อน
ชาร์เดอร์กิน
นายวางมีดของนายลงก่อน
ได้อีก
โอ้แล้วทำไมชาวเดอร์เป็นเดอร์นางเดออย่างงี้วะ
ชาวเดอร์
ชาวเดอร์กินได้อีก
ชาว
กินได้อีกเหรออ๋อคือนายหิวหรือเปล่านี่ฉันมีอาหารมาให้นายเอาหรือเปล่านายอยากกินอะไร ชาวเดอร์หิวชาวเดอร์มากินอันนี้ก่อนนายอย่าไปทำร้ายร่างกายเจ้าพวกหมูที่น่าสงสารเลยมานี่ชาวเดอร์ ชาวเดอร์ มานี่ เราวิ่งตามไม่ทันแน่ๆเลยงั้น เฮ้ยอาหารเต็มตัวเลยอ่ะจะแบ่งใครดีนะกินไม่หมดแน่ๆเลยอ่ะฮะตัวอะไรนะชมพูชมพูน่ากินจังเขาหมายถึงเราเหรอเอ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวจะโอ้โอ้ถือดาบมาด้วยโอ้โหเดี๋ยวชาวเดอร์ชาวเดอร์เราคุยกันได้ชาวเดอร์ชาวเดอร์เราคุยกันได้เดี๋ยวชาวเดอร์ไหนเอานี้ไปก่อนไหนเอานี้ไปก่อน
ตัวอะไรน่ะ ชมพูชมพู น่ากินจัง อะไรเนี่ย อาหารพูดได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยอาหารพูดได้ฉันไม่ใช่อาหารยังไงเรา
<laughs> อื
ใน
ม
อย่าเข้ามาเอาอันนี้ไปกินก่อนเอานี้ไปชิมอร่อยมากอร่อยแล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อยมาก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกฉันด้วยชอบกิน
เอาอีกเอาอีกก็ได้อ่ะเอาไปกินเอาไปกินเอออ่ะฉันให้หมดเลยก็ได้อ่ะไอให้แก้วมังกรไปด้วยอ่ะมีอะไรบ้างวะเนี่ยอ่ะเอาเชอรี่ไปด้วยอ่ะหมดแล้วหมดแล้วอีกเหรอทำไมนายกินเยอะจังเลยอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วมุงดาวกับสนิเซลไปไหนอ่ะทำไมนายมาคนเดียวอ่ะนายต้องไปช่วยมุงดาวทำอาหารไม่ใช่เหรอ
มุง หัวใจ
อย่า เอาอีกเหรองั้นเอา candy ไปแล้วกันนะ
ผมแตกสลายแล้วฮะ
สายใหม่หรือเปล่าน่าจะสายใหม่แหละหัวใจผมแตกสลายแล้วฮะทำไมอ่ะใครทำอะไรนายหรือว่าปานินี่ทำ
<laughs> มุงไล่ออกจากบ้าน
ใครเป็นคนทำนาย บอกฉันมาชาวเดอร์
เพราะกินเยอะ
มุงไล่ออกจากบ้านเพราะกินเยอะโอ้อันนี้มันก็สมควรนะทุกคนเพราะว่าเราเอาไปให้ตั้งเยอะแต่เขายังกินหมด เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรนายเอานายอยากได้อีกหรือเปล่าเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
อยากกิน
เดี๋ยวฉันให้นะอยากกินเอาอันนี้ไปแล้วกันเอาไปเอาไปเอาไปไปโอ้ทุกคนแต่ว่าหวานจะหมดตัวแล้วงั้นนายมานี่ชาวเดอร์นายมานี่กับฉันเราจะไปด้วยกันไปตามหาเกาะแคนดี้ถ้าเราไปเกาะแคนดี้อยู่นี่ที่นี่นี่ไงชาวเดอร์มานี่มานี่มานี่
อ่า น่าจะผิดเรื่อง <laughs>
นายหิวมากใช่ไหมนี่นี่นี่
น่าจะผิดเพลงนะครับ
อันเนี้ยเป็นกล่องวิเศษ ให้พูดจบหน่อยก็ไม่ได้มันคือของวิเศษที่มีอาหารเยอะมากหิวอีกแล้ว
<laughs>
เอาไปเอาไปไปไป เอาอีกให้ไปละเอาโอ้ไม่ได้
มันได้กินเยอะมาก
เราจะหมดของกินแล้วดิเอาสตรอเบอรี่ไปด้วยเอาเบนโตะไปด้วยเอาไปเอาไปไปเอาอีกเหรอโอ้เอาอีกแล้วโอ้เอาไปเอาไปเอาไปให้หมดเลยเอาไปเอาไก่บาร์บีคิวไปด้วยกล้วยเอาเอาไป
เอาอีก เอาอีก
เอาไปเอาไปไปเอาไปเอาไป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 น่าจะพอแล้วแหละ
อืมเอามาหมดจะมาหมด
อ่ะเหลือให้ฉันกินบ้างแล้วกันนะเพราะฉันก็หิวเหมือนกัน
หมดแล้ว
งั้นอ่ะนายน่าจะต้องกินเยอะกว่าฉันหมดแล้วหมดอีกแล้วหมดอีกแล้วแต่นายมีเชอรี่ตรงมือนี่นะนายพอแล้วให้ฉันกินบ้างฉันก็หิวเหมือนกันชาวเดอร์นายจะกินแบบล้างผลาญอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs> อยากกินเธอ
เฮ้ยอยากกินเธอไม่ได้ฉันไม่ใช่อาหารฉันเป็นคนนายจะกินฉันไม่ได้
เธอชื่ออะไร
เธอชื่ออะไรฉันชื่อหวานไม่อยากบอกชื่อจริงเลย ฉันชื่อเอนดี้เอนดี้ที่เป็นน้องของเอนไดรนายจะไปฆ่าหมูทำไม โอ้ฉันอุตส่าห์ให้อาหารตั้งเยอะเพื่อซื้อชีวิตหมูตัวนั้นแล้วก็ครอบครัวพวกนี้ไว้เอนดี้ไหนเอนดี้ที่เป็นน้องสาวของเอนไดรที่เป็นแบบว่าเป็น
เอน ดี้เอนดี้ไหน
เป็นกุ๊กที่ทำอาหารเหมือนกันไม่ได้ฉันเพิ่งให้อาหารนายไปนายจะไปฆ่าน้องอีกไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เธอช่วยฉัน
ชาวเดอร์ไม่ใช่คนที่โหดร้ายถึงขั้นแบบฆ่าสัตว์แบบนี้เธอช่วยฉันหาแฟนหน่อยอ้าวแล้วเจ้ากระต่ายสีชมพูนั่นล่ะนายไม่ได้ชอบเธอหรอกเหรอเห็นเธอบอกว่านายเป็นแฟนเธอนี่
หาแฟนหน่อย ฉันกินเขาไป <laughs> ฉันกินเธอไปแล้ว
ที่ชื่ออะไรนะปานินี่เหรอฉันกินเธอไปแล้วฮะฮะ
<laughs>
What the fuck แล้วกินเธอ ได้ไงอ่ะไม่ได้คายออกมาชาวเดอร์คายออกมา
ฉันหิว
นายกินเธอไม่ได้ฉันหิวฉันรู้ว่านายหิวแต่มันก็เกินไปนายคายออกมาชาวเดอร์นะอย่ากินเธอนะ
แป๊บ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 ฉันรู้สึก
แป๊บแป๊บมีแป๊บด้วยโอ้นายคายออกมาเหมือนตอนที่นายแบบสำรอกอาหารออกมาฉันรู้สึกไม่ดี หรือว่าเพราะนายกินเยอะไงท้องไส้นายก็เลยปั่นป่วนเออ นายขี้เหรอชาวเดอร์นายขี้ไม่ได้นายจะขี้แบบนี้ไม่ได้ นายต้องโอ้ยนายต้องขุดหลุมฝังมันสิ
หิวจัง กินขี้ดีกว่า
หิวจัง กินขี้ดีกว่าฮะชาวเดอร์นายจะกินขี้ไม่ได้ชาวเดอร์ โอ้ทุกคน มาถึงขั้นกินขี้แล้ว
หิว
เอ้ย หิวอีกแล้ว
<laughs> จะ ผมจะโดนชาวเดอร์ฟ้องแล้วก่อนเนี่ยทุกคน
โอ้ ฉันไม่มีอะไรแล้วฉันมีแค่ไอเนี่ยมันเป็นแบบระเบิดควันอะนายเอาไปใช้กับพวกชนิเซลอะไปแกล้งเขาได้นะ
<laughs>
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละเอาไปแกล้งคนอื่นได้แต่ว่านายจะเอาไปกินไม่ได้นะ
ขอบ คุณฮะ
แต่ว่ามีแค่นี้แหละแล้วก็แอปเปิลทองอันนึงแค่นี้แหละขอบคุณฮะโอเคเฮ้ย แล้วนายจะไปไหนต่อหรือเปล่าหรือว่านายจะกลับบ้านไปคุยกับมุงดาวดีๆเพื่อให้เขาแบบว่ารับนายกลับบ้านหรือนายจะ
ฉันคงจะพเน
เอาอะไรอีกหรือเปล่า เพราะฉันก็หมดแค่นี้กล่องพิเศษก็
จร
นายก็เอาไปหมดแล้วอะ
ไปเรื่อย
ไม่มีอะไรกินแล้วแหละมีแค่เนี่ยแบล็คเบอร์รี่
ฉันขอกอด
ฉันคงพเนจรไปเรื่อยอ๋อฉันขอกอดก่อนอ๋อได้ไหมโอเคโอเคถือว่าฉันให้กอดเพราะนายน่ารักแล้วกันนะชาวเดอร์แต่ว่านายจำไว้ห้ามไปฆ่าสัตว์ตัวไหนอีกเข้าใจไหมถ้าหิวก็ไปหามุงดาวให้เขาทำอาหารให้กินแค่นั้นนะกอดกอดกอด
ก่อน
น่ารักจริงๆอะ นายออกมาทำไมอะโห ชาวเดอร์ชาวเดอร์ฉันให้อาหารนายนะน่าจะเป็นผู้มีพระคุณนะชาวเดอร์ไม่ได้ชาวเดอร์
<laughs>